ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าพร้อมหรือยัง เสียงชายชราอันสงบดังขึ้น เฉียนเลินเฉีย ค่อยๆเงยหน้าขึ้น และมองเห็นว่าดวงตาของเธอเป็นสีทองทั้งหมด ปล่อยแสงที่เต็มด้วยรัศมีศักดิ์สิทธิ์ออกมา ใช่ ข้าพร้อมแล้ว เสียงของเฉียนเลินเฉีย ขาดความรู้สึกเหมือนครั้งก่อนและเธอ ก็ดูเฉยเมยและเย็นชา ราวกับว่ามันไม่ได้ออกมาจากปากมนุษย์ ร่างอีกหนึ่งร่างเดินออกมาจากข้างหลังรูปปั้นทูตสวรรค์อย่างช้าๆเสียงของร่างสูงใหญ่และแก่ชราก็ชัดเจนขึ้นเมื่อปรากฏตัว เขตแดนของข้ามีไว้เพื่อรอคอยวันนี้ เพราะวันนี้ข้ารอคอยมานานกว่าร้อยกว่าปี เอาละมากับข้า ผู้ที่ออกมาจากรูปปั้นของทูตสวรรค์ ก็คือเฉียนเต้าเหลว ราชทินนามพรหมยุทธ์ในระดับ เก้าสิบเก้า ทันใดนั้นแสงแวบวาบขึ้นด้านหลังเฉียนเต้าเหลว ร่างของเขาถูกโอบล้อมด้วยเมฆแสงสีทอง วงแหวนวิญญาณเก้าวง เรียงตัวกันอย่างประณีตบนร่างกายของเขา ปีกสีขาวสามคู่ปรากฏขึ้นพร้อมกัน มันคือทูตสวรรค์ วิญญาณยุทธการต่อสู้ชั้นยอดของเขา นอกจากปีกนี้แล้ว ร่างกายของเฉียนเต้าเหลวก็ถูกปกคลุมไปด้วยทองคำ แต่ทว่าเมื่อเทียบกับทองคำของเฉียนเลินเฉียแล้ว ดูเหมือนว่าจะยังขาดอะไรบางอย่างทันใดนั้น รูปปั้นของทูตสวรรค์ เฉียนเต้าเหลวและเฉียนเลินเฉีย ต่างก็กลายเป็นแกนหลักของวิหารผู้อาวุโสทั้งหมด บนหน้าผากของเฉียนเต้าเหลว มีอัญมณีสีทองรูปเพชรปรากฏขึ้น แสงสีทองประหลาดพุ่งออกมาจากอัญมณีรูปเพชรบนหน้าผากของเขา ส่องประกายลงบนตำแหน่งกึ่งกลางคิ้วของทูตสวรรค์ทันใดนั้น กระแสวังวนสีทองก็ปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของรูปปั้นทูตสวรรค์ และรูปปั้นทั้งหมดก็ดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อย เมื่อเห็นฉากนี้เฉียนเหลินเฉียผู้มีดวงตาสีทองอารามก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นสถานการณ์เช่นนี้ เอาละเจ้าเด็กน้อยมาด้วยกันเถอะเฉียนเต้าหลิวหันกลับมาเรียกเฉียนเหลินเฉียจากนั้นก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหัน และร่างของเขาก็พุ่งชนกับ รูปปั้นทูตสวรรค์ขนาดใหญ่เฉียนเหลินเฉียไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอแต่ร่างกายของเธอลอยขึ้นอย่างเบาๆโดยตามหลังเฉียนเต้าหลิวไปที่รูปปั้นทูตสวรรค์ ฉากประหลาดปรากฏขึ้นเมื่อร่างของเฉียนเต้าหลิวชนเข้ากับรูปปั้นของทูตสวรรค์ขนาดมหึมาไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงแต่ราวกับร่างนั้นได้กระแทกเข้ากับชั้นน้ำแสงแวบวาบแล้วหายไป สถานการณ์ของเฉียนเหลินเฉียก็เหมือนกัน ทันทีหลังจากเฉียนเต้าหลิวเธอก็จมลงไปในรูปปั้นทูตสวรรค์กระแสวังวนกลางคิ้วของทูตสวรรค์หกปีค่อยๆหายไปภาพลวงตาก็หายไปเช่นกันเมื่อแสงริบหรี่ลงทุกสิ่งก็กลับคืนสู่ความสงบมีเพียงเฉียนเต้าหลิวเฉียนเหลินเฉียที่หายรับไปในแสงสีทองที่บรรจบกัน มีเศษแสงสีทองหอมหุ้มร่างกายของเธอเฉียนเหลินเฉียพบว่าเธอได้เข้าสู่โลกแปลกประหลาด สิ่งแรกที่เธอรู้สึกคือความอบอุ่นอันไร้ขอบเขตที่โอบล้อมร่างกายทุกสิ่งรอบตัวดูราวกับไม่จริงและรอบคลื่นสีทองดวงตายังคงเปล่งประกายราวกับกำลังรอดผ่านอุโมงค์ที่ควบแน่นไปด้วยแสงดวงตา เฉียนเต้าหลิวอยู่ข้างหน้านำทางเฉียนเหลินเฉียให้ทะยานไปข้างหน้าดูเหมือนว่าหลังจากผ่านไปราวกับหนึ่งศตวรรษ สภาพแวดล้อมโดยรอบก็หายไปอย่างกระทันหันภาพลวงตาหายไปและความเป็นจริงก็กลับคืนมาเฉียนเหลินเฉียประหลาดใจที่พบว่าตนและท่านปู่มาถึงห้องโถงแห่งหนึ่งเมื่อร่างนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งเธอก็เห็นความแปลกประหลาดของห้องโถงนี้ทันที รายล้อมไปด้วยท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไร้ขอบเขตมีดวงดาวมากมายและห้องโถงที่เธออยู่นั้นดูเหมือนกำลังลอยอยู่ในท้องฟ้ายามค่ำคืนนี้จริงๆ ห้องโถงหลักเป็นรูปหกเหลี่ยมมีเสาทองขนาดใหญ่หกต้นค้ำยันหลังคาไม่มีกำแพงใดๆทั้งสิ้นทุกสิ่งรอบข้างว่างเปล่าไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือเสาทองขนาดใหญ่หกต้นล้วนมีลวดลายประหลาดสลักอยู่นับไม่ถ้วนสายเหล่านี้ล้วนสร้างขึ้นจากทูตสวรรค์ตรงกลางห้องโถงใหญ่มีรูปปั้นทูตสวรรค์สูงสามเมตรดูเหมือนรูปปั้นในห้องโถงผู้อาวุโสทุกประการแต่มีขนาดเล็กกว่ามาก รูปปั้นทูตสวรรค์องค์นี้ไม่ใช่สีทองอารามแต่เป็นสีเทามนด้านหน้ารูปปั้นก็เหมือนกันมันคือดาบยาวสีเทาปักลงดินปีกทั้งหกกางออกด้านหลังราวกับสิ่งมีชีวิต ท่านปู่ที่นี่มันที่ไหนหลังจากมาถึงโลกแปลกๆแห่งนี้เสียงของเฉียนเหลินเฉียก็เริ่มมีกลิ่นอายมนุษย์ในที่สุด รอยยิ้มประหลาดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฉียนเต้าเหลียวและพูดขึ้นว่าที่นี่คือวิหารเทพที่แท้จริง สถานที่ที่ทูตสวรรค์ใช้ในการสืบทอด เอาละเด็กดีเจ้ามาที่นี่สิขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือให้เฉียนเลินเฉียเฉียนเลินเฉียเดินไปหารูปปั้นทูตสวรรค์ที่นำโดยเฉียนเต้าเหลียวเฉียนเต้าเหลียวจับมือเธอและมองดูอัญมณีสีทองรูปเพชรที่ปรากฏบนหน้าผากของเธอความเจิดจรัสจะปรากฏขึ้นที่นี่เทพก็จะปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้ นี่คือสถานที่ที่เจ้าจะต้องผ่านการทดสอบครั้งสุดท้ายการทดสอบเทพครั้งที่เก้า ขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่เจ้าจะสืบทอดตำแหน่งเทพอย่างแท้จริงและเข้าสู่ระดับเทพในทวีปโต้หลัวข้าไม่รู้ว่าไม่มีเทพปรากฏตัวมากี่ปีแล้วในที่สุดเจ้าก็จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินใหญ่และนำพาจักรวรรดิวิญญาณยุทธไปสู่จุดสูงสุด เมื่อได้ฟังคำพูดของเฉียนเต้าเหลียวดวงตาของเฉียนเหลินเฉียก็ค่อยๆสว่างขึ้น แววตาอันแข็งแกร่งฉายวาวในดวงตาสีทองของเธอทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเธอร่างที่เธอเคยพ่ายแพ้เฉียนเหลินเฉียจะไม่มีวันลืมผู้ชายที่เอาชนะเธอได้ในตอนนั้นสติปัญญาและความแข็งแกร่งของเขาทำให้เธอมองว่าเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุด เซียวโจข้าจะกลายเป็นเทพเจ้าให้ได้แล้วเจ้าล่ะข้าจะไปหาเจ้าอย่างแน่นอนเจ้ามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นคือการยอมแพ้หรือตายนอกจากท่านปู่แล้วเขาเป็นคนเดียวที่ข้าไม่เคยเกลียดข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังเซียวเชียเสียงของเฉียนเต้าเหลียวปลุกเฉียนเลินเฉียจากความคิด ท่านปู่ข้าควรทำอย่างไรบ้าง ดวงตาของเฉียนเลินเฉียกลับมาแน่วแน่อีกครั้งไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเมื่อนึกถึงชื่อของเสี่ยวจูขึ้นมาหัวใจของเธอเข้าร้อนรุ่ม ครั้งแรกที่เธอได้เห็นเสี่ยวโจอยู่ภายใต้การนำของนิ่งเฟิงเจ้อ ครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นเขาเขากลายเป็นศัตรูแต่เธอไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดแม้ว่าเสี่ยวโจจะทำลายความพยายามการแฝงตัวอยู่ในจักรวรรดิเทียนโตมานานกว่าสิบปีแต่เฉียนเลินเฉียก็ไม่ได้เกลียดชังเขาแต่กลับยิ่งชื่นชมเขามากขึ้นในใจเธอไม่ต้องการที่จะฆ่าเสี่ยวโจแต่ต้องการที่จะพิชิตใจชายคนเดียวที่เธอชื่นชม ใช้เลือดของเจ้าสิเฉียนเต้าเหลียวชี้ไปที่อัญมณีกลมใสที่อยู่บนด้ามดาบตรงหน้ารูปปั้นทูตสวรรค์เฉียนเลินเฉียสูดหายใจเข้าลึกๆเธอรู้ว่าวินาทีนี้มาถึงแล้วเธอค่อยๆยกมือขวาขึ้นและปิดทับด้วยอัญมณีทันใดนั้นนิ้วหัวแม่มือและเล็บของเธอก็ถูกปัดผ่านนิ้วกลางเลือดประหลาดพุ่งออกมาจากรอยข่วนของดาบด้วยพลังวิญญาณของทูตสวรรค์ของเธอทันทีและมันเปื้อนไปด้วยอัญมณีบนด้ามดาบ สีเลือดของเฉียนเลินเฉียดูแปลกๆไม่ใช่สีแดงของมนุษย์แต่เป็นสีชมพูอ่อนๆผสมกับสีทองอ่อนๆเลือดแปลกๆนี้ยังมีน้ำหอมอยู่บ้างเล็กน้อยทันใดนั้น เฉียนเลินเฉียก็รู้สึกได้เพียงว่ามือขวาสั่นสะท้าน ร่างที่ถูกตัดของเธอก็ถูกดูดกลืนลงบนอัญมณีใส อัญมณีเรียบรื่นราวกับแวมไพร์กระหายเลือดกำลังกลืนกินเลือดของเฉียนเลินเฉียอย่างบ้าคลั่ง เลือดพุ่งออกมาจากบาดแผลทำให้ร่างของเฉียนเลินเฉียสั่นสะท้านอย่างไม่รู้ตัว วงแหวนวิญญาณโผล่ออกมาจากร่างของเฉียนเลินเฉียทีละวง เสียงดังโครมครามปีกขนาดมหึมาทั้งหกพุ่งทะยานออกมาจากด้านหลังแผ่ขยายขึ้นไปในอากาศเลือดที่ถูกดูดเกินวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอก็ถูกบีบให้หลุดออกมาเองเฉียนเต้าเหลียวยืนดูทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าอย่างกังวล เลือดของเฉียนเลินเฉียหลั่งไหลมากขึ้นเรื่อยๆ อัญมณีบนดาบยาวก็ค่อยๆสว่างขึ้นในตอนแรก อัญมณีเหล่านั้นเปล่งประกายแสงสีชมพูทองเช่นเดียวกับเลือดของเฉียนเลินเฉียแต่เมื่อเวลาผ่านไปสีชมพูในแสงก็ค่อยๆจางลงและกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์แสงสีทองนั้นหมุนเวียนไปตามอัญมณีซึมซาบเข้าสู่ดาบยาวอันแปลกประหลาดทีละน้อย ความรู้สึกอ่อนแอเริ่มปรากฏขึ้นในใจของเฉียนเลินเฉียแต่เธอยังคงรักษาการเคลื่อนไหวนี้ไว้อย่างมั่นคงโดยไม่เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งกระตุ้นพลังวิญญาณของเธอเพื่อเร่งการหลั่งเลือดเฉียนเลินเฉียค่อยๆตระหนักว่าร่างกายของเธอไม่สามารถขยับได้อีกต่อไป ความรู้สึกอ่อนแอของเธอยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่แสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากดาบยาวเบื้องหน้าก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อวิหารเทพทั้งหมดแผ่ขยายออกไปลวดลายที่สลักไว้บนวิหารเทพโดยรอบก็เริ่มเด่นชัดขึ้นแสงจางๆแผ่กระจายไปทั่วราวกับมีชีวิต แสงสีทองค่อยๆสว่างขึ้นอย่างช้าๆ เฉียนเต้าเหลียวยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยประกายไฟเขาพึมพำว่า ข้ารอเวลานี้มานานเกินไป นานเกินไปแล้วจริงๆถังเฉินเจ้าในที่สุดก็ตามหลังข้าหนึ่งเก้าห้าห้าถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถกลายเป็นเทพเจ้าได้แต่ทว่าลูกหลานของข้าก็สามารถที่จะกลายเป็นเทพได้ หากเจ้ายังคงมีชีวิตอยู่เจ้าจะเป็นอย่างไรเมื่อเห็นหลานสาวของข้ากลายเป็นเทพเจ้า ฮ่าฮ่า เฉียนเจ้าเหลียวยกขาขวาขึ้นด้วยความยากลำบากเล็กน้อยก้าวไปข้างหน้าได้มาอยู่ระหว่างรูปปั้นทูตสวรรค์สีเทาและดาบยาวที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทอง ความร้อนระอุในดวงตาของเขาค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเมตตา ทางมองไปที่เฉียนเลินเฉียและพูดว่าเด็กดีนี่เป็นการผ่านด่านสุดท้ายของเจ้าและเป็นด่านสุดท้ายของท่านปู่ของเจ้าไม่ว่าเจ้าจะเจ็บปวดเพียงใดเจ้าต้องประสบความสำเร็จในอนาคต หากเจ้าได้พบกับถังเฉินผู้ไร้เทียมทานเจ้าจะต้องเอาชนะเขาเพื่อปู่ของเจ้านั่นคือคู่ต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านปู่ของเจ้า ท่านปู่ท่านจะทำอะไร เฉียนเลินเฉียตะโกนอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นความวิตกกังวลอย่างรุนแรงก็พุ่งพล่านขึ้นในใจ สายตาที่อ่อนโยนและสงบนิ่งของเฉียนเต้าเหลียวคือต้นเหตุของความกังวล เฉียนเต้าเหลียวยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเจ้าเด็กโง่ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยไม่ต้องเสียอะไรไปหรอกนี่คือโชคชะตาของข้าในฐานะผู้พิทักษ์ทูตสวรรค์การดำรงอยู่ของข้าคือมรดกของทูตสวรรค์หากปราศจากข้าเจ้าก็ไม่มีตัวตนกระบวนการสุดท้ายนี้อาจสำเร็จลุล่วงได้เจ้าอย่าเสียใจไปเลยเจ้าขยับไม่ได้แล้วนับประสาอะไรกับการหยุดยั้งข้าจำคำพูดของข้าไว้จงนำพาจักรวรรดิวิญญาณยุทธไปสู่ความรุ่งโรจน์หากเจ้าได้พบกับถังเฉินช่วยข้าปราบเขาด้วย ขณะสนทนากันอยู่นั้นจู่ๆก็มีเปลวไฟสีทองอร่ามพุ่งขึ้นจากเฉียนเต้าเหลวเปลวไฟนั้นไม่มีความร้อนใดๆแต่บัดนี้กลับส่องสว่างไปทั่ววิหารแสงสีทองจางๆของวิหารบัดนี้กลับกลายเป็นสีทองอารามเฉียนเต้าเหลวถึงกับแทนที่รูปปั้นทูตสวรรค์และกลายเป็นศูนย์กลางของวิหารแห่งนี้ ท่านปู่ยาเฉียนเหลินเฉียตะโกนและดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่ดังที่เฉียงเต้าเหลวได้เอ่ยไว้เธอขยับตัวไม่ได้แม้แต่นิดเดียวร่างของเธอถูกอัญมณีบนดาบยาวกลืนกินจนขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ร่างของเฉียนเต้าเหลวกลายเป็นสีทองอารามเปลวไฟสีทองถูกจุดขึ้นโดยตัวของเขาเองไม่ใช่แค่พลังวิญญาณของเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงร่างกายวิญญาณและทุกสิ่งที่เขามีเปลวไฟเทพอันบริสุทธิ์นี้กำลังกลืนกินเขาอย่างช้าๆและเบื้องหลังเขา เทวรูปเทพสีเทากำลังดูดซับพลังที่ปะทุออกมาจากเปลวไฟอย่างบ้าคลั่ง เซียวเซียฟังข้าไว้ข้าไม่เคยบอกเจ้าสักคำเหตุผลที่แม่ของเจ้าไม่ดีกับเจ้าและทอดทิ้งเจ้าตั้งแต่เด็กนั้นไม่ใช่ความผิดของแม่เจ้าแต่เป็นเพราะพ่อของเจ้าต่างหากพ่อของเจ้าไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของถังเฮาถังเฮาแค่ทำร้ายพ่อของเจ้าอย่างรุนแรงในตอนนั้นแต่เป็นแม่ของเจ้าปีปีตงต่างหากที่เป็นคนฆ่าพ่อของเจ้าจริงๆ อะไรนะเฉียนเหลินเฉียจ้องมองท่านปู่อย่างว่างเปล่าและในตอนนี้แสงสีทองที่เพิ่มขึ้นจากเปลวไฟก็พุ่งสูงขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ